โน้ตอยู่ตรงกลาง อย่าเพิ่งนะครับ อ่ะโยน ดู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  ได้กอด
เนี่ยจริงๆนะผู้สงสัยเกมนี้ ตั้งแต่ครั้งก่อนแล้ว ว่า เขาอยากหรือว่า
เขามาแล้วเขาก็ต้องทำตามเกมไม่ว่าเพราะว่ามันเป็นเกมไงมันอาจจะหมายถึงว่าเขาแพ้ก็ได้
อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ย
อาจจะเขาแพ้
เฮ้ยช่วยว่ะอย่างเงี้ย
เออช่วยว่ะอะไรอย่างงี้เป็นต้น เชิญครับได้กอดฟุกเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับมีเวลาให้สิบวิกอดนั่นแค่ไหนก็ได้
มากอดกัน
ห้าวิพอกอดนั่นแค่ไหนก็ได้
น้องเขาเด็กอยู่
สาม สองหนึ่งห้า หยุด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  ฟุกอยู่เฉยๆ
เอา
ฟุกยืนเฉยๆเพราะเขากอดฟุกไม่ให้ฟุกกอด
ลืมตัว ซ้อมซ้อม
อ่ะให้อีกทีหนึ่ง อ่ะ
โอเคโอเคงั้นซ้อมลองซ้อมกับพี่โอก่อนไหม
ไม่ได้ที่ห่วงตัว เริ่มครับฟุกยืนเฉยๆนะ ห้า สี่ สามสองหนึ่งขอบคุณครับ
เขาแบบ
ดิสเลย์
ขอบคุณครับ เนาะ ฟุก
ขอบคุณมากครับต่อท้ายไหลแล้วครับ
พี่โอ ฟุกเห็นเขากอดอย่างเงี้ยเขากอดแล้วเขาแบบ เขาก้มไปดูอะไรหรือเขาหลบหน้า
แอนใครคือยืนอยู่ตรงนั้นครับใครคือคนที่สามวิเวียนเหรอ วิเวียน up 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 to stage
คนที่สองโยนมา
ใช่
อ๋อ
อ่า
โอเค
This is a Vivian อ่าตบมือหน่อยครับ
ให้ให้มาโยนไง
Can you speak Thai? Yes, you can.
สวัสดีค่ะ
สนุกไหม Enjoy.
ไม่ได้มา
Uh, yes.
Thank you for coming. Okay. She will do for you, okay? You know the rule. The, the rules, okay. ชุดจิต The rule. ว่าอย่าเพิ่ง One, two, three. Oh,
กอดโอฟุก
oh, you can hug me and Fluke. Are you ready?
ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว
Uh, I hug.
Both of us, the same time, together.
คือเขาไม่อยากกอดฟุกหรือเปล่า
So you have to, okay.
Are you okay?
เฮ้ยเจ็บหรือเปล่า
Are you okay? Okay. Thank you.
ผมไม่เห็นรูปสวยมากเลยอะพี่โอเจ็บอ่ะ
Okay. And ขอบคุณมากครับ Yeah. Vivian, Vivian, you have to do for the next คนคุณตอนต่อไปคุณคุณต่อไปใช่ไหมครับ Stop. Uh, not yet, not yet. Okay. This way, please. Okay. This side. ขอบคุณครับเชิญตรงกลางเลยครับ สวัสดีครับ One, two, three. กอดฟลุกเย
ขาย้ดีนะ
Thank you. ต่อไปเตรียมมาขึ้นเวทีตรงนี้เลยครับ เตรียมตัวนะครับ ห้า สี่ สาม สอง ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวเชิญทอยลูกเต๋าให้คนต่อไปหน่อยนะครับ เตรียมตัว เดี๋ยว staff คอยคอยมารับลูกเต๋าส่งให้หน่อยนะทางนี้มา โอเค เตรียมตัวนะครับ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าเกิดทอยได้ถ้าถ้าได้ซ้ำต้องกอดต้องยืนกอดห่างๆไกลๆ
อ๋อเหรอ
จริง
มันผ่านไปแล้ว โอเค ไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเค เชิญครับ
จับไมค์เลย
โอฟลุกกอด
อันนี้เนี่ยอย่าอย่าคิดว่าเป็นโอฟุกกอดพี่นะไม่ใช่เป็นโอฟุกกอดกัน นี่ไม่เกี่ยวนี่อยู่เฉย
อ๋อ โอฟลุกกอดกัน อ๋อเหรอ
เออสวยมาก
แป๊บนึงนะครับ ฝากถือไมค์หน่อยได้ไหมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ลงไปข้างล่างเลยครับ
แมนโดนศิลปินลวนลาม
The next come on Cindy you don't know what you get. No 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 okay say hello.
はい、สวัสดีค่ะ Cindy, Cindy. My name is Cindy. Come from come from Peking. Thank you.
This Cindy, she is the one uh, make me get job at the China. Yeah. Thank you so much. One, two, three. สูงสูงฟุกกอดฟุก hug you. โอเค Don't move. Thank you. Thank you so much. <laughs> And the next one ใช่ครับ เตรียมตัวครับว่า ป้า
กอดพี่โอ
hug me.
ขอไหมครับขอไหม เหมือนเรื่องไททานิกเลยเมื่อกี้เป็นโรส นี่ใส่เสื้อพี่โอด้วย
Hey. Wow. Oh, nice t-shirt. Thank you. And this is uh one from the China. China. Can you tell your name, please? Zoe. Yeah. Thanks for coming. Okay. Are you ready? One, two, three. สุกสุกฟุกกอดอะไรเนี่ย ไม่ได้กอดใครเลย
โอ้ยอยากกอดเหรอ
ฟุก hug you. เออ
กอดแบบพี่โอมั้ง
Thank you.
ขอบคุณครับ Thank you so much.
Thank you.
No.
โอ้
<laughs> อ่ะ the next เชิญครับ
พี่โอพี่โอไอ้น้องเขาบอกว่าอันนี้เป็นชมรมผู้ชายหืน
<laughs>
เป็นเป็นชัยชนะของพวกเรามากเลย
One, two, three.
กอดพี่โอ
อ่า Thank you. Thank you.
หืนจริง
เฮ้ยเพิ่งเห็นว่าเป็นชายหนุ่มคนเดียว ขอให้ได้แบบว่าเราสองคนลุมนะ
ลุมลุมยังไงพี่ใจเย็น
รับรองว่าสุดๆ ใช่ครับ
กอดพี่โอ
ขอบคุณครับ
พี่โอยืนพี่โอต้องยืนแบบนี้ผมชอบมากเลยอ่ะโอเคครับเชิญไม่ปล่อยเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับมาทางนี้เลย
นี่ใครโยนให้อ่า
อ่า เต็มตัว อยู่ตรงกลาง แป๊บนึงยืนยืนเฉยๆอย่ายืนปิด
ใช่มันต้องถอดเสื้อแล้วก็เออ
นี่คุณใช่ไหมพี่
ใจร้ายอะ
เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม ก่อนลุก โอ้โดนผู้ชายกอดนะ ไปไหนครับ ขอบคุณครับ ก็สนุกไปแล้วกับเกม ลามกลามก ใครคิดเกมพวกนี้เนี่ย <laughs> So this game is uh okay I